รู้สึกใจหายครับ เมื่อถึงวันเวลาที่ต้องจากกัน ดูแลพ่อแม่เขามาตั้งแต่เด็ก จนมาถึงรุ่นเจ้าสี่ตัวนี้ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง สถานที่บ้านที่พัก ทุกอย่างมันไม่พร้อม ซึ่งถ้าอยู่รวมกันเยอะมันคงเป็นไปไม่ได้ 6 ตัวคงไม่ไหว ถึงเวลาก็ต้องทำใจ พยายามทำดีที่สุดแล้ว รอจนเขาได้รับนมแม่ 3 เดือน แต่ได้รับนมแม่จริง2 เดือนกว่า รอจนได้ให้ยาฆ่าพยาธิและฉีดวัคซีนรวมเข็มแรก มันมีความจำเป็นว่ามันไม่ไหวจริงๆ ก็สุดท้ายก็ต้องแยกย้ายย้ายบ้าน พยายามทำในสิ่งที่ควรทำมากที่สุด พยายามฝึกฝนเขา ดูแลเขา ฝึกความเป็นระเบียบ ไม่ให้มุมมาม ไม่ให้แย่งกัน ให้รู้จักอดทน ให้รู้จักรอคอย ให้รู้จักแบ่งปันกัน ไม่แย่งกัน เพื่อให้พ่อแม่ใหม่เขารัก เขาจะได้ไม่ตี เขาจะได้ดูแลเรา อย่าทำตัวไม่น่ารักนะลูก จงมีระเบียบวินัย จงตั้งใจ อย่ามุมมาม จะกินอะไรต้องขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ห้ามวิ่งเข้าไปแย่งเข้าไปกิน ที่สำคัญก็คือ อ้อนพ่อใหม่มากๆ อ้อนแม่ใหม่มากๆ เพราะพ่อใหม่แม่ใหม่ทุกคน จะหลงไหลพวกเราก็คือการเราได้ออดอ้อน ได้ออดอ้อนเขาให้รู้สึกว่าเราน่ารัก แต่เด็กๆทุกตัวก็น่ารักมาก อยากจะให้พ่อใหม่แม่ใหม่ทุกคน ช่วยรักน้องดังที่ผมรักด้วยนะครับ สถานที่ผมไม่พร้อมจริงๆ ไม่ไหวจริงๆครับ มันเรื่องของสถานที่ มันอยู่ในเมืองหลวงสถานที่คับแคบเกินไป เกินกว่าที่จะดูแลเขาให้ดี ดูแลให้เขาให้สมบูรณ์ ดูแลให้เขามีสุขภาพจิตที่ดี ให้เขาได้วิ่งเล่น มีพื้นที่สนามหญ้าให้เขาได้วิ่งเล่น มีพื้นที่ทุ่งกว้าง ให้เขามีความสุข แต่ที่นี่มันไม่มี มันเป็นแค่ตึก แคบๆ มันได้ชาวทาวน์เฮาส์ ซึ่งมีพื้นที่หน้าบ้านให้เขาเล่นได้นิดเดียวเอง ตอนเลี้ยงพ่อแม่เขาก็ไม่มีอะไร แต่พอมามีลูกเพิ่มขึ้นมาอีก4ตัว มันคับแคบมาก จึงอยากจะขอฝากฝังให้พ่อแม่ใหม่ โปรดช่วยดูแล รักเขาให้มากๆ เขาสอนง่าย บอกอะไรก็ทำ แล้วก็ขี้อ้อนมากทุกตัว ตั้งแต่พ่อแม่เขาแล้ว ขี้อ้อนมาก แล้วก็ลูกๆทุกตัวก็ขี้อ้อน ประจบประแจง ขอฝากฝังทุกๆตัวให้พ่อแม่ใหม่ช่วยดูแล รักเขาให้มากๆนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ